อยากจะรับใช้ชาติแล้วชาติก็ต้องดูแลตอบแทนผมด้วยนะ สวัสดิการก็ดีนะเหมือนเดียวนี่ทหารเดียวสวัสดิการดีเหมือนแต่ก่อนละ
ดีนะเนาะ โอ้มันเป็นอุปกรณ์หัว
นะ ครับผม สวัสดิการดีดีเดียวเนี่ย
ก็หลานย้ายมันโคตรเลย
ครับ
ไปทำงานไหนก็ได้โคตรแล้ว
ครับผม
ง่ายนะท่านเฮาโคตร
ครับ นี่วันนี้เจ้าตัวจะสมัครต่อเรียนต่อจบการศึกษาต่อจะสอบในทิศต่อเลย
ก็ได้แต่เนาะ
แล้วแต่ความพยายามของนักพงศ์นะ แต่เจ้าตัวนี้มีความตั้งใจ เดี๋ยวผม
แล้วก็มาหาความบันเทิงถึง
แต่ละออนนี่แบบนี้เนาะตอนเป็นผู้กำเนาะ
คือ ตอนแรกเพราะว่า ต้องรื้อออกเสร็จถึงจะเปลี่ยนได้
ทำไปเลยน้องหรือว่าผู้พันขวางผมหรือเปล่าอ่ะหลบให้อ่ะหลบให้อ่ะ
เอากีมือกันตัดสายไฟกัน
อ่ะ จะเอาอะไรก็ว่าไปเลยน้องทำงานไปเลยเหมือนไม่มีผู้พันอยู่
ตัดไฟกันตัดไฟกัน
ทำไปเลย อ่ะทำไปเลยน้องทำไปเลยไม่ต้องยืนตรงทำงานไปเลยน้องทำงาน
จะเอาไม่ออกมันติดไฟ
ทำงานไปเลย
เกิดเอาลงเหรอนะไม่ว่าเกิดลงมีไฟอยู่
แล้ว เอาไฟลงหรือยังเนี่ย ตัดไฟหรือยัง
ตัดไฟยัง
เบเกอร์เนี่ยอยู่บ้านปุ่นไง เอาไฟลงมาเลยแล้วตัดเนี่ยจะเอาไม่ออก
ฝาก ผู้หมวดครับผู้หมวดฝึกฝากดูเรื่องความปลอดภัยของละออนด้วยเนอะ แล้วก็ รอความปลอดภัยของละออนแล้วก็ดูน้ำดูท่าอะไรให้เด็กๆมันกินด้วยนะ
งานหนักครับผมกับงานหนัก
วันนี้มันเป็นวันลูกเสือเนาะ
ครับ
วัน
ต้องแยกกันไป
ราชการที่6เนาะ ก็มีกิจกรรมหลายที่ก่อน น้องนำไปเลย
ขึ้นข้างบนนะครับ ครับ อะไรนะครับ ชื่อเปาครับ นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกคน ยังไงทหารใหม่หมวด3อันนี้มาช่วยทำปรับปรุงบ้านให้เพื่อนเนาะ
ผู้หมวดฝึกที่สั่งมา
ผู้หมวดฝึกก็มาด้วยนะ ทำกันตั้งแต่กี่โมงแล้วครับเนี่ย ทำตั้งแต่กี่โมงแล้วเนาะตั้งแต่9 โมงเลย
9 โมง
ตอนนี้รื้อหลังคาเก่าออก เสริมโครงไม้แล้วก็กำลังจะใส่หลังคาใหม่น้องทำไปเลยครับทำไปเลย
ไม้ที่พังก็เปลี่ยนใหม่ครับ
อ๋อมีปลวกกินก็หลายแผ่นนะ โอ้โหอยู่มากี่ปีแล้วนะทพงศ์บ้านหลังเนี้ย
อยู่หลายปีครับ
หลายปีกี่ปีล่ะ10 ปี
ก็
20 ปีตั้งแต่ผมเกิดเลย
ปรับ ตั้งแต่เกิดครับ
ตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหม
ครับ
ยังไม่เคยปรับปรุงเลย
ยังครับ
ทำไมถึงไม่ทำอ่ะไม่มีตังค์
ก็ ไม่มีตังค์ครับก็แค่เสริมด้านปูนด้านล่างครับ
ไม่มีตังค์ เสริมปูนด้านล่างแต่ยังไม่เคยทำข้างบนเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคเป็นโอกาสอันดีนะได้เข้ามาอยู่ในกองทัพบกแล้วก็กองทัพบกก็ พาเพื่อนๆเราเนี่ยมาช่วยเหลือเนาะ
ครับ
ดีใจไหมคมเพชรวรวิทย์ มาทำบุญแล้วเนี่ยมาช่วยทำบ้านให้เพื่อนนะเนี่ย แล้วบ้านผมยากจนเหมือนณัฐพงษ์ไหม ลำบากเหมือนณัฐพงษ์ไหม ไม่นะเห็นบ้านเพื่อนแล้วอยากบ้าน
ครับ
อยากครับ
อยากช่วยนะ
ครับ
โอเค ทำให้เต็มที่ล่ะ คืนนี้เที่ยงคืนน่าจะเสร็จเนาะ เสร็จสักกี่โมง
ไม่รู้ยังไม่รู้
ทำไปเรื่อยๆนะวันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็ทำต่อเนาะ
ครับ
โอเค